เมื่อเด็กอายุเพียง 14 หนีออกจากบ้านเพื่อเอาชีวิตรอดจากพ่อผู้ใจร้าย ต้องมาตกจากเรือแล้วติดอยู่ในเกาะ ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเป็นเวลา 15 ปี กว่าคนจะพบเจอ ชีวิตของเธอก็เกือบเข้าเลข 3 แล้ว ถึงอายุจะ 30 แต่เรื่องความสัมพันธ์และความรู้ของเธอนั้นก็คือเหมือนถูกสตาร์ฟไว้เพียงแค่ 14 แต่สิ่งที่เธอรักนั่นก็คือการร้องเพลง แล้วเธอจะใช้ชีวิตในเมืองเหมือนกับคนทั่วไปได้หรือไม่
반 드 시
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปอ
최 고로
ยากให้ทุกคน
힘 내봐요.
ได้ไปลองดู
우리.
Castaway Diva ซีรีส์โรแมนติกดราม่าที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของซอมกฮา รับบทโดย Park Eun Bin ที่กำลังเรียนอยู่ชั้นม.2 อาศัยอยู่กับพ่อสองคน เธอนั้นชื่นชอบการร้องเพลง ความฝันของเธอนั้นคือการเป็นนักร้องแบบยุนรันจู เธอพยายามที่จะเดินตามความฝันของตัวเอง แต่พ่อของเธอนั้นก็ไม่เข้าใจ อีกทั้งพ่อของเธอนั้นก็ชอบดื่มเหล้าและมักจะทำร้ายร่างกายอยู่เป็นประจำ ทำให้เธอนั้นตัดสินใจที่จะหนีออกจากบ้านเพื่อไปหานักร้องที่เธอรัก การหนีออกจากบ้านในครั้งนี้ได้รับความช่วยเหลือจากจองกีโฮ เพื่อนร่วมห้องที่เขานั้นมีอาชีพรับจ้างทำทุกอย่าง เท่าที่เด็กอายุ 14 จะทำได้ การที่เขาทำงานหนักตั้งแต่อายุยังน้อย ก็เพราะเขานั้นอยากจะเก็บเงินเพื่อหนีออกจากบ้าน เนื่องจากผู้เป็นพ่อมักจะชอบทำร้ายร่างกายเขาเป็นประจำ หากเขาไม่หนีเขาอาจจะตายก็ได้ และเมื่อเขาได้พบเจอกับซอมกฮา นั่นทำให้เขาอยากจะช่วยเหลือเธออย่างเต็มที่ แต่ด้วยโชคชะตาฟ้าลิขิตทำให้ซอมกฮานั้นพลัดตกจากเรือและต้องติดเกาะเป็นเวลา 15 ปี เธอใช้ชีวิตอยู่คนเดียวรอวันที่มีใครมาพบเจอ ซึ่งการรอคอยของเธอนั้นก็มีความหมาย เมื่อใครบางคนพบเจอเธอ และ 15 ปีที่ผ่านมานั้น เธอใช้ชีวิตอยู่แต่ในเกาะ แต่วันนี้เธอจะได้กลับไปใช้ชีวิตเหมือนกับคนทั่วไปแล้ว หลังจากที่ดูได้มา 4 ตอน ตัวเนื้อหาซีรีส์เนี่ยค่อนข้างสดใส และก็มีความดราม่าอยู่เบาๆ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ดูเพลินๆ ตัวซีรีส์เนี่ยจะพาคนดูไปพบกับการเดินทางตามหาความฝันที่พื้นหลังครอบครัวของพระนางทั้งสองคนไม่สนับสนุน ใช้ความรุนแรงภายในครอบครัว ทำให้เด็กทั้งสองคนจองกีโฮและซอมกฮา ต้องหนีออกจากบ้าน เพราะถ้าหากยังอยู่กับพ่อเด็กทั้งสองคนเนี่ยอาจจะโดนซ้อมจนตายได้ จริงๆเราว่า part ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างดราม่าหนักมากเลยนะ หลังจากที่นางเอกติดเกาะ 15 ปีก็ได้มาเจอกับดาราที่ตัวเองชอบ ทำให้ความฝันวัยเด็กของเธอนั้นมันใกล้ความเป็นจริง แต่ด้วยเวลาเปลี่ยนไปทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ดาราที่ดังในวัยเด็กของเธอตอนนี้กลับเป็นคนธรรมดา ไม่มีงานร้องเพลงอีกต่อไป นางเอกเนี่ยก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมมือทำให้ดาราคนที่เธอรักเนี่ยกลับมามีคนรักอีกครั้ง บริบทของซีรีส์เนี่ยก็จะเน้นเรื่องวงการบันเทิง ความฝันซะเป็นหลัก แต่สิ่งที่เราอยากจะเห็นแต่ซีรีส์ไม่ได้เน้นลงไป นั่นก็คือการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปของนางเอก จริงๆเนี่ยบริบทตรงนี้เนี่ยเอามาเล่นได้นะ คือ 15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไป อาหารการกินก็เปลี่ยนไป หลายๆอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะอยู่เหมือนกัน ถ้าเอาตรงนี้เนี่ยมาทำเป็น part comedy เราว่าถ้าจะดี Park Eun Bin ในบทบาทครั้งนี้มีสิ่งที่ทำให้เราเซอร์ไพรส์อีกแล้ว แบบไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะร้องเพลงเพราะได้ขนาดนี้ คือแบบเราชอบตอนที่นางเอกร้องเพลงมากๆเลย มันเป็นแบบทั้ง inner ทั้งเสียงคือดีมากๆอ่ะ คือเรื่องที่แล้วเนี่ยเราว่าเซอร์ไพรส์แล้วกับการที่ต้องเล่นเป็นทนายออทิสติกในอูยองอู และต้องเล่นเป็นผู้ชายในบทบาทของกษัตริย์ เรื่องนี้ก็มีอะไรที่ทำให้เราได้ตื่นเต้นกับการแสดงของเธอเช่นเดียวกับเรื่องที่ผ่านๆมาซึ่งสิ่งหนึ่งที่เป็น point หลักไม่แพ้เรื่องการเดินทางในเส้นทางนักร้องนั่นก็คือเรื่องตามหาว่าใครกันจะได้เป็นพระเอก และเป็นกีโฮคนที่เคยช่วยเหลือซอมุคฮาตอนเด็ก เพราะตอนนี้เนี่ยซีรีส์เหมือนพยายามทำให้สองพี่น้องคู่นี้ ไม่คนใดก็คนหนึ่งต้องเป็นกีโฮที่นางเอกตามหา ซึ่งมันก็จะทำให้คนดูรุ้นว่าแล้วใครกันละจะได้เป็นพระเอก ตรงนี้เนี่ยต้องมารอลุ้นกัน หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราจะเป็นการเปิดเผยพูดคุยเนื้อหาภายในเรื่องที่เราดูได้ไปแล้ว 4 ตอน เหมาะสำหรับคนที่ดูถึงตอนที่ 4 ไปแล้วมาฟังต่อกัน ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์ระหว่างคังอูฮักและคังโบกอน ใครกันที่เป็นกีโฮตัวจริง เรามาเริ่มกันที่คังอูฮัก เขาคือคนแรกที่เจอนางเอกอยู่ในเกาะ เขาคือคนที่ support และช่วยเหลือนางเอกเหมือนกีโฮ เขาคือคนที่ความทรงจำหายไปทำให้เขานั้นไม่สามารถจำนางเอกได้ เขาคือคนที่มีความทรงจำเกี่ยวกับพ่อผู้ใจร้าย เขาใส่แว่นตาเหมือนกับกีโฮตอนเด็ก ต่อมาคังโบกอน บุคลิกเหมือนกับกีโฮตอนเด็กๆ คือนิ่งๆสุขุม เป็นจิตอาสาเก็บขยะทะเล เพราะเราคิดว่าเขานั้นอยากจะตามหานางเอก เขาคือคนที่ไม่อยากให้นางเอกตามหากีโฮ และเขาก็เป็นคนซื้อรองเท้าให้นางเอกหลังจากขึ้นฝั่ง เป็นคนรู้สถานที่นัดหมายของนางเอกและกีโฮ ดาราที่นางเอกชอบเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาคังโบกอน ที่คุ้นหน้าคุ้นตาเนี่ยก็เพราะว่าเจอกันเมื่อ10 ปีที่แล้วไงล่ะ ก็เลยได้คุ้นหน้าคุ้นตากัน ความทรงจำของคังโบกอนไม่ได้หายไป ซึ่งก็จะสอดคล้องกับเพื่อนเก่าสมัยมัธยมที่อยากจะติดต่อกับกีโฮ ให้รู้เรื่องพ่อ แสดงว่ากีโฮเนี่ยไม่ได้ความจำเสื่อม ยังคุยกับเพื่อนๆอยู่ อีกทั้งกีโฮนั้นเนี่ยในช่วงม.ปลายแล้วก็มหาลัยเนี่ยจากที่ดูจากด้านหลังนะ เราว่ากีโฮก็ยังไปหานางเอกอยู่เหมือนเดิม นั่นทำให้เราปักใจเชื่อเลยว่าคังโบกอนนั่นแหละคือพระเอกของเรา และส่วนตัวเราเนี่ยขอปักธงไปทางคังโบกอนเลยละกัน เพราะด้วยบุคลิกนิ่งๆของเขา เราว่าคนนี้แหละที่จะเป็นกีโฮ แน่นอน และจะต้องเป็นพระเอกด้วย เพราะบทจังหวะของเขามันดี ยืนมองนางเอกอยู่ไกลๆไม่เปิดเผยตัวตนว่าเป็นใคร นี่แหละพระเอก ก็จะหากใครเนี่ยชอบที่เรามารีวิวหนังและซีรีส์ก็ช่วยกดไลค์และกด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เพราะทุกๆไลค์ทุกๆ sub เนี่ยมันเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปจริงๆสำหรับวันนี้ Movie TwoTone ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย